The Legend of Futian ตอนที่ 1987 ความทุกข์ยากของทวยเทพ เย่ฟู่เทียนและจงชานไปหาจักรพรรดิข้าวฟ่างชายชราคนก่อนก็อยู่ที่นั่นด้วยชื่อของเขาคือหลี่ฉางเซิงและเขาได้เข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินเร็วกว่าจงชานเขาเริ่มติดตามจักรพรรดิข้าวฟ่างเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เขาดูแลเรื่องส่วนใหญ่ในหอสังเกตการหวังเซินหลี่ฉางเซิงแสดงให้เย่ฟู่เทียนยิ้มอย่างอ่อนโยนเขามีออร่าที่ไม่ธรรมดาที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจมาก เจ้าทั้งคู่มีวงล้อศักดิ์สิทธิ์ระดับสมบูรณ์เกือบจะมากเกินไปแล้วที่เจ้าสองคนกำลังฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินนี้พวกเจ้ายังฝึกฝนนี่เป็นเพราะความรักแบบพี่น้องหลี่ฉางเซิงกล่าวด้วยรอยยิ้มน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนมากราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิ ข้าแค่อยากรู้อยากเห็นและต้องการเห็นเส้นทางของพี่ชายเย่จงชานตอบด้วยรอยยิ้ม ศิษย์พี่จงถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสของข้าแล้วเหรินหวงระดับสูงที่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบคือคนที่ข้าไม่สามารถเปรียบเทียบได้แน่นอนข้าไม่สามารถซ้อมกับเขาได้ข้าแค่ขอคำแนะนำบางอย่างเย่ฟู่เทียนตอบด้วยรอยยิ้ม เจ้าทั้งคู่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นทั่วทั้งเขตศักดิ์สิทธิ์แต่เจ้าก็ยังตั้งใจและถ่อมตนต่อกันมากชายชราคนนี้ทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้วหลี่ฉางเซิงกล่าวด้วยรอยยิ้มใช่ข้ายังไม่ได้แนะนำตัวเองกับเพื่อนตัวน้อยของเราเย่ข้าชื่อหลี่ฉางเซิงและข้าได้ฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินมาตลอด รุ่นพี่ท่านใจดีเกินไปเย่ฟู่เทียนโค้งคำนับเล็กน้อยเขาสัมผัสได้ว่าระดับการฝึกฝนของหลี่ฉางเซิงอยู่ที่เหรินหวงระดับที่9หลายเดือนก่อนเมื่อเขาเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินเป็นครั้งแรกเขาเป็นคนที่กำลังมองหาเหรินหวงอื่นๆทั้งหมดถือว่าเขาเป็นแกนหลักของกลุ่ม ตอนนี้พวกเขาอยู่ต่อหน้าจักรพรรดิข้าวฟ่างเขาก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้จากการสนทนาของคนสองสามคนเย่ฟู่เทียนสามารถบอกได้ว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างมีบุคลิกที่ค่อนข้างเป็นกันเองมิฉะนั้นหลี่ฉางเซิงและจงชานก็จะไม่พูดจาไม่ตั้งใจเช่นกันเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเคยชินกับมันมากแล้ว การเรียกข้าว่ารุ่นพี่นั้นช่างแสนห่างไกลเนื่องจากเจ้ากำลังฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินนี้เจ้าจึงเป็นเพื่อนของเส้นทางด้วยเรียกข้าว่าพี่ช่างเซิงก็ได้หลี่ฉางเซิงกล่าวแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ศิษย์ของจักรพรรดิข้าวฟ่างอย่างตั้งใจแต่พวกเขาก็เรียกเขาว่าอาจารย์ของพวกเขา จักรพรรดิข้าวฟ่างจะไม่รับเย่ฟู่เทียนเป็นศิษย์ของเขาอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาได้รับการฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินเขาจึงไม่รังเกียจที่จะเรียกเขาว่าพี่ชายของเขาในด้านการฝึกฝน พี่ฉางเซิงเย่ฟู่เทียนไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้และโค้งคำนับเบาๆข้าได้พยายามหลอกผู้ฝึกตนที่ทรงพลังอีกครั้งให้กลายเป็นรุ่นน้องของข้าแล้วหลี่ฉางเซิงกล่าวด้วยรอยยิ้มในอนาคตเมื่อเจ้าก้าวสู่จุดสูงสุดของการฝึกฝนอย่าลืมดูแลพี่ชายของเจ้าที่นี่ พี่ฉางเซิงหยุดล้อเลียนข้าได้แล้วเย่ฟู่เทียนส่ายหัวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันเขายังอ่อนแอกว่าหลี่ฉางเซิงเล็กน้อย ศิษย์พี่จงบางทีในอนาคตเจ้าจะมีคู่แข่งและเจ้าจะไม่เหงาอีกต่อไปหลี่ฉางเซิงยิ้มให้จงชาในฐานะอัจฉริยะระดับแนวหน้าของการฝึกฝนหองเกตการเขาจึงไม่มีใครเทียบได้ในยุคของเขาไม่มีใครสามารถหวังที่จะแข่งขันกับเขาได้ ข้าตั้งตารอคอยมันจริงๆจงชานยิ้ม ข้ายังห่างไกลจากศิษย์พี่จงมาเกินไปเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างนอบน้อมอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากระหว่างพวกเขา ผู้คนเข้าสู่โลกแห่งการฝึกฝนในช่วงเวลาที่ต่างกันดังนั้นตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเพียงใดจึงมีความหมายน้อยมาก ในระดับการฝึกฝนของเราทุกๆระดับที่เพิ่มขึ้นอาจต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนหลังจากฝึกฝนมาเป็นเวลานานเจ้าจะรู้ว่าถ้าเจ้านิ่งเฉยคนรุ่นน้องก็จะตามทันเจ้าจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าว หลี่ฉางเซิงรู้สึกลึกซึ้งแม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองแต่เขาเข้าใจมันเป็นเพียงคนเดียวที่แซงหน้าคนอื่นเสมอดังนั้นถึงแม้เขาจะเข้าใจแต่เขาไม่สามารถเอาใจใส่ได้ดีนัก อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องบังคับมันด้วยค่าใช้จ่ายของจิตใจของเจ้ารากฐานที่มั่นคงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่สำคัญกว่าทุกสิ่งสำหรับอัจฉริยะเช่นเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปลายทางของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของเจ้าจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวต่อ จงชาญและเย่ฟู่เทียนต่างก็พยักหน้า ข้ากำลังวางแผนที่จะออกไปข้างนอกตอนสิ้นปีเจ้าสองคนจะไปกับข้าจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าว อาจารย์เราจะไปไหนกันจงชาญถามสำหรับจักรพรรดิข้าวฟ่างที่จะเดินทางไปที่นั่นด้วยตัวเขาเองจุดหมายปลายทางน่าจะเป็นสถานที่ที่ไม่ธรรมดามาก ฉางเซิงทำไมเจ้าไม่บอกเขาจักรพรรดิข้าวฟ่างมองไปที่หลี่ฉางเซิง อาจารย์หลี่ฉางเซิงพยักหน้าและยิ้มให้จงชาญและเย่ฟู่เทียนและกล่าวว่ารุ่นน้องทั้งสองของข้าเจ้าโชคดีการเดินทางครั้งนี้มีความหมายสำหรับเจ้าเป็นพิเศษบางทีในอนาคตเจ้าอาจประสบกับมันเช่นกัน จงชาญแสดงความประหลาดใจออกมาหลี่ฉางเซิงก็จริงจังเช่นกันพวกเขากำลังจะไปไหนกันแน่ ไม่นานมานี้เกาะเต่าทัพส่งคสั่งควาจิวโซดิกำลังจะประสบกับความทุกข์ยาก3ครั้งหลี่ฉางเซิงกล่าวข่าวนี้แพร่กระจายไปทุกเกาะในมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์แล้วข่าวบอกว่าจักรพรรดิซีไม่รังเกียจคนดู ความทุกข์ยากของทวยเทพดวงตาของจงชาญแสดงความตกใจจักรพรรดิซีเป็นบุคคลในตำนานในแคว้นตรงหัวเขามีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบและการฝึกฝนของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเหรินหวงเขายืนอยู่ที่ด้านบนสุดของแคว้นตรงหัวแล้ว เขาจะประสบกับความทุกข์ยากทั้งสามนี้หรือไม่ ความทุกข์ยากทั้งสามคือความทุกข์ยากของเหล่าทวยเทพนับตั้งแต่การล่มสลายของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบก็ไม่ได้รับการยอมรับจากโลกปัจจุบันอีกต่อไปหากใครต้องการก้าวเข้าสู่เส้นทางสวรรค์พวกเขาต้องเอาตัวรอดจากความยากลำบาก3ครั้ง ในจังหวัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมีคนจำนวนน้อยมากที่มีความสามารถดังกล่าว เมื่อจักรพรรดิซีสามารถเอาชีวิตรอดจากความทุกข์ยากครั้งแรกได้เขาน่าจะกลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในแคว้นตงหัวทั้งหมด เมื่อหลี่ฉางเซิงกล่าวว่าพวกเขาอาจประสบกับสิ่งนี้ในอนาคตเขาหมายความว่าหากพวกเขายังคงรักษาความสมบูรณ์แบบของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาไว้เมื่อพวกเขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของระดับเหรินหวงพวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอด3ความยากลำบากเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางศักดิ์สิทธิ์ เย่ฟู่เทียนเข้าใจการฝึกฝนในระดับที่ดีแล้วและรู้ดีถึงความทุกข์ยากทั้ง3อย่างเป็นธรรมชาติในความทรงจำของเขาใครก็ตามที่รอดชีวิตจากความยากลำบากทั้ง3คือบุคคลในตำนานของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ผู้รอดชีวิตจากความมาทุกข์ยาก3ครั้งเป็นเทพ ดังนั้นนอกจากเทพที่มีชีวิตเหล่านี้ในโลกนี้มีเพียงผู้ที่รอดชีวิตจากความยากลำบากครั้งแรกและครั้งที่สองใครๆก็นึกภาพออกว่าพวกมันเป็นอย่างไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้แต่คนอย่างจงชาญก็ยังรู้สึกประทับใจกับสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าเกาะเทพเต่าจะทำให้แคว้นตงหัวตกใจจงชาญพึมพำเบา อย่างแน่นอนเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นแม้แต่ในพันปีข้าสงสัยว่าผู้ฝึกตนชั้นนำจะเข้าร่วมงานนี้กี่คนนี่อาจเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆสหัสวรรษ ในแคว้นตงหัวทั้งหมดบรรดาผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกการฝึกฝนจะต้องได้เห็นความทุกข์ยากของเขาอย่างแน่นอนหลี่ฉางเซิงยิ้มและกล่าวใครจะคิดถึงใครที่เอาชนะความทุกข์ยาก3อย่างได้ แม้แต่หัวหน้าแคว้นก็ยังเข้าร่วมกิจกรรมนี้ จักรพรรดิซีผู้นี้เป็นใครเย่ฟู่เทียนถามด้วยความสงสัยแคว้นตงหัวมีบุคคลที่ทรงพลังเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จักรพรรดิซีฝึกฝนมาหลายปีแล้วและได้ก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของระดับเหรินหวงเมื่อนานมาแล้วเขาได้รับการฝึกฝนบนเกาะเต่าเทพในแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ เหตุผลที่แคว้นนี้ถูกตั้งชื่อว่าแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากพื้นที่โดยรอบของแคว้นนั้นนอกจากพื้นที่โดยรอบแล้วพื้นที่รอบๆยังเป็นทะเลเกือบทั้งหมด มีเกาะนับไม่ถ้วนในมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์และเกาะเทพเต่าเป็นเกาะที่เก่าแก่ที่สุดในหมู่พวกเขาตามที่ข้ารู้แม้กระทั่งก่อนที่ข้าเกิดจักรพรรดิซีก็เป็นจักรพรรดิซีแล้วตอนนี้เป็นจุดสุดยอดของเหรินหวงและได้ฝึกฝนบนเกาะเต่าเทพแล้วหลี่ฉางเซิงกล่าว ตัวเขาเองได้ฝึกฝนมาหลายปีแล้วดังนั้นใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าจักรพรรดิซีมีชื่อเสียงมานานแค่ไหนแล้ววะ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าดูเหมือนว่าจักรพรรดิซีเป็นอัจฉริยะระดับสูงที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็จะต้องประสบกับความทุกข์ยาก3ครั้ง ความทุกข์ยากครั้งนี้จะเป็นอันตรายหรือไม่เย่ฟู่เทียนถาม เมื่อผู้ฝึกตนก้าวเข้าสู่ขั้นนักบุญเขาจะต้องเอาชนะความทุกข์ยากของนักบุญเขาจะละทิ้งร่างกายและวิญญาณของเขาและเข้าสู่ขั้นนักบุญในฐานะมนุษย์เหนือมนุษย์สำหรับความทุกข์ยากทั้ง3ผู้บำเพ็ญจะละร่างกายและจิตวิญญาณของนักบุญเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวสู่ระดับเทพ ความทุกข์ยากทั้ง3นั้นอันตรายอย่างยิ่งพวกมันมีอันตรายถึงชีวิตมากกว่าความทุกข์ยากของนักบุญเขาสามารถพิชิตได้ด้วยคำสั่งของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ถ้าเขาประมาทเพียงเล็กน้อยหลี่ฉางเซิงกล่าว เย่ฟู่เทียนตกใจเล็กน้อยเขาไม่คาดหวังว่าการก้าวเข้าสู่ระดับเทพจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งไม่น่าแปลกใจที่มีคนเพียงไม่กี่คนในโลกทั้งโลกที่อยู่ในระดับเทพ การล่มสลายของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ได้สร้างกำแพงกั้นสำหรับผู้ฝึกตนทุกคนที่พยายามจะเข้าสู่เส้นทาง ตอนแรกข้าตั้งใจให้เจ้าฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินมาระยะหนึ่งแล้วอย่างไรก็ตามการได้เห็นจักรพรรดิซีเอาชนะความยากลำบากก็เป็นโอกาสที่หายากเช่นกันเจ้าจะได้เห็นสิ่งนี้เพียงครั้งเดียวในทุกๆสหัสวรรษดังนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะไม่พลาดและเข้าร่วมด้วยจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าว เข้าใจแล้วเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขาไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับที่จักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวไว้โอกาสเช่นนี้มีมาเพียงครั้งเดียวทุกๆพันปี นอกจากนี้เขายังจะได้เห็นผู้ฝึกตนจากสถานที่ต่างๆในแคว้นตงหัวอีกด้วยคราวนี้อาจมีบุคคลสำคัญหลายคนมารวมตัวกันที่เกาะเต่าเทพเพื่อเป็นสักขีพยานในความทุกข์ยาก คราวนี้เราอาจพบผู้คนจากจวนของหัวหน้าแคว้นด้วยถ้าเราพบพวกเขาเราสามารถพยายามทำความรู้จักกับพวกเขาและเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับการเข้าร่วมกับพวกเขาในอนาคตจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวอีกครั้งเขาช่วยเย่ฟู่เทียนวางแผนสำหรับอนาคตของเขาอยู่แล้ว เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเบาๆเขากำลังจะเข้าร่วมจวนของหัวหน้าแคว้นหรือไม่ ถ้าเขาเข้าร่วมจวนของหัวหน้าแคว้นตรงหัวเขาจะเผชิญกับอันตรายน้อยลงอย่างมากในอนาคต The Legend of Futian ตอนที่ 1988 แคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดศักดิ์สิทธิ์มีแคว้นมากมายนับไม่ถ้วนในฐานะที่เป็นหนึ่งใน18แคว้นในเขตศักดิ์สิทธิ์แคว้นตรงหัวประกอบด้วยหลายแคว้นในทำนองเดียวกัน แคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในแคว้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแคว้นนี้มีขนาดไม่ใหญ่นักและไม่ใช่หนึ่งในแคว้นหลักถือได้เพียงขนาดกลางเท่านั้นโดยปกติแล้วจะไม่มีความรู้สึกที่ชัดเจนผู้คนจากแคว้นตรงหัวไม่คอยรู้เรื่องนี้มากนัก บนเกาะเต่าเทพในแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์มีจักรพรรดิซีอาศัยอยู่ ตอนนี้ข่าวจากเกาะเต่าทับแพร่กระจายโดยอ้างว่าจักรพรรดิซีจะเผชิญกับความยากลำบาก3ประการข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วครั้งแรกในแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์และจากนั้นไปยังแคว้นอื่นๆจนถึงแคว้นตงหัว ในชั่วพริบตาแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปกติไม่ได้รับความสนใจจากมวลชนกลายเป็นจุดสนใจของแคว้นตงหัวทั้งหมด ในตอนนี้บนท้องฟ้าเหนือแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ผู้คนต่างเดินทางกันอย่างต่อเนื่องผู้ฝึกตนจากแคว้นต่างๆได้เร่งรีบมันไม่ใช่แค่กองกำลังระดับสูงอย่างหอสังเกตการหวังเซินผู้ฝึกตนจากหลายแคว้นโดยรอบก็มาด้วยใครไม่อยากเป็นพยานในโอกาสที่หายากเช่นนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นความทุกข์ยากจากสวรรค์เป็นเรื่องของตำนานน้อยคนนักที่จะเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนทว่าเพียงแค่วนรอบๆพื้นที่แม้แต่ในแคว้นต่างๆทั่วทั้งแคว้นศักดิ์สิทธิ์มันเป็นภาพที่หายาก บัดนี้โอกาสดังกล่าวได้ปรากฏขึ้นในแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์การได้เป็นสักขีพยานจักรพรรดิซีเผชิญกับความยากลำบากของพระเจ้าแม้ว่าจะเป็นเพียงความทุกข์ยากครั้งแรกแต่ก็ยังเพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของโลก ตอนนี้กลุ่มผู้ฝึกตนลงมาจากฟากฟ้าราวกับว่าพวกเขาปรากฏตัวขึ้นทันทีจากขอบฟ้าทำให้ผู้คนจำนวนมากรอบๆมองข้ามไปผู้คนรอบๆสงสัยว่ากองกำลังระดับสูงเหล่านี้มาจากแคว้นใดความเร็วดังกล่าวไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยตาหรือเจตจำนง คนที่มาคือจักรพรรดิข้าวฟ่างและสมาชิกคนอื่นๆของหอสังเกตการหวังเซินพวกเขานำผู้ฝึกตนจากหอสังเกตการและกลุ่มของเย่ฟู่เทียนมาด้วย พวกเรามาถึงแล้วจักรพรรดิข้าวฟ่างประกาศขณะที่ยืนอยู่ตรงนั้นเย่ฟู่เทียนมองลงไปด้านล่างตามที่คาดไว้มีมหาสมุทรกว้างใหญ่อยู่ข้างใต้ในมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์มีเกาะมากมาย อย่างไรก็ตามเกาะต่างๆถูกปกคลุมไปด้วยอาคารต่างๆราวกับว่าเป็นเมืองบนเกาะพวกเขาดูคล้ายกับเมืองชิงโจวในตงไห่ซึ่งเย่ฟู่เทียนเติบโตขึ้นมา แน่นอนเมืองตงไห่ไม่สามารถเทียบได้กับมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ ขั้นฝึกฝนของเย่ฟู่เทียนในปัจจุบันนั้นเหนือกว่ามากเมื่อเทียบกับขั้นฝึกฝนของเขาเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กดังนั้นทั้งสองสถานที่จึงรู้สึกคล้ายกับเขาอย่างผิดปกติ ท้ายที่สุดแล้ววิสัยทัศน์ของเขาและจะสามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้แม้ว่าเมืองต่างๆบนเกาะจะมีระยะทางกว้างใหญ่แต่วิสัยทัศน์ของเขายังสามารถขยายไปถึงเมืองต่างๆบนเกาะได้ เขาเร็วมากเย่ฟู่เทียนคิดกับตัวเองในขณะที่เขาเหลือบมองไปที่จักรพรรดิข้าวฟ่างความเร็วของผู้ฝึกตนระดับสูงนั้นน่ากลัวเกินไปเย่ฟู่เทียนรู้สึกราวกับว่าพวกเขาอยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศ ขณะที่พวกเขาท่องไปในท้องฟ้าจากแคว้นตงเสี่ยวไปจนถึงแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์พวกเขาได้เดินทางข้ามแคว้นณจำนวนนับไม่ถ้วนระหว่างสองจุดนี้อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนรู้สึกราวกับว่าพวกเขาใช้เวลาไม่นานนักเพื่อมาที่นี่นี่คือความเร็วของร่างยักษ์ เรายังไม่รู้ว่าชั่วโมงแห่งการดำเนินการจะเป็นอย่างไรทุกท่านสามารถสำรวจแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตัวเองเมื่อถึงวันคำนวณตรงไปที่เกาะเต่าเทพจักรพรรดิข้าวฟ่างอธิบายให้พวกเขาฟัง ฝูงชนพยักหน้ารับทราบจักรพรรดิข้าวฟ่างก้างไปข้างหน้าและร่างของเขาก็หายไปทันทีอย่างไร้ร่องรอยเขาออกไปด้วยตัวเองเพื่อหาที่ฝึกฝน แม้ว่าข่าวจะมาจากเกาะเต่าทับแต่วันแห่งการคำนวณยังไม่ถูกกำหนดพวกเขามาถึงก่อนเวลาเพราะพวกเขาไม่อยาก พลาดภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาไม่สามารถไปที่เกาะเต่าทับและรบกวนผู้คนที่นั่นได้ณตอนนี้นอกเกาะเทพเต่าเทพผู้ฝึกตนหลายคนได้รวมตัวกันแล้ว ข้าวางแผนที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ใกล้กับเกาะเต่าเทพเพื่อฝึกฝนพวกเจ้ามีแผนจะทำอะไรกันแน่หลี่ฉางเซิงถามด้วยรอยยิ้ม ข้าจะไปที่เกาะเทพเต่าเท่าจงชาญตอบสมาชิกของหอสังเกตการหวังเซินต่างก็มีแผนของตัวเองอยู่ในใจ ข้าจะไปดูรอบๆบริเวณเย่ฟู่เทียนตอบด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราจะแยกทางกันในตอนนี้แล้วพบกันใหม่บนเกาะเต่าเทพหลี่ฉางเซิงตอบพร้อมกับหัวเราะจากนั้นผู้ฝึกตนก็แยกย้ายกันไปทำเรื่องของตัวเอง อย่างไรก็ตามกลุ่มของเย่ฟู่เทียนยังคงอยู่นอกจากเย่ฟู่เทียนแล้วเทพธิดาตงไหลและจักรพรรดินักเล่นแร่ประทาตุก็มาด้วยเซียฉิงหยวนจีเฟิงและคนอื่นๆก็อยู่กับพวกเขาด้วย เทพธิดาตงไหลไม่ได้จากไปแต่เลือกที่จะติดตามเย่ฟู่เทียนแทนเธอไม่ได้วางแผนที่จะไปตามทางของเธอเอง เหตุการณ์บนเกาะเต่าเทพทำให้เกิดความปั่นป่วนสมาชิกจากกองกำลังต่างๆมาทั้งหมดผู้ฝึกตนของราชวงศ์โบราณหยานอันยิ่งใหญ่จะมาถึงอย่างแน่นอนและสมาชิกของกองกำลังอื่นๆผู้ที่มีการฝึกฝนสูงสุดรอบๆเย่ฟู่เทียนนอคือเป่ยกงอาวเธอไม่รู้สึกปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่ของเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาท่องไปในท้องฟ้าและผ่านเมืองต่างๆของเกาะเสียงคลื่นขนาดใหญ่สามารถได้ยินอย่างต่อเนื่องจากมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์เบื้องล่างลมทะเลพัดผ่านร่างกายของเย่ฟู่เทียนทำให้เสื้อคลุมสีขาวของเขาพลิ้วไหวและผมสีเงินของเขาเต้นรำในสายลม เย่ฟู่เทียนพลาดความรู้สึกนี้ภาพมากมายผุดขึ้นในใจของเขาตอนที่เขาใช้เวลากับอาจารย์หวาเฟิงลิ่วและเจียวี่เมื่อพวกเขาเดินทางข้ามตงไห่ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรเขาอยู่ในจังหวัดศักดิ์สิทธิ์มาหลายปีแล้วพวกเขาสบายดีในดินแดนดั้งเดิมหรือไม่ ผู้คนเดินทางต่อไปในท้องฟ้าเหนือมหาสมาสุดมัสสิทธิ์หลายคนผ่านไปข้างกลุ่มของเย่ฟู่เทียนอย่างไรก็ตามผู้ฝึกตนส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องของตัวเองคราวนี้ผู้ฝึกตนมาจากทั่วทุกมุมไม่มีใครรู้ภูมิหลังของกันและกันดังนั้นพวกเขาจะไม่ไปหาปัญหาง่ายๆจากนั้นไม่ไกลจากที่กลุ่มของเย่ฟู่เทียนอยู่มากนักผู้ฝึกตนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงมากหนึ่งในสมาชิกของพวกเขากวาดสายตามองไปยังกลุ่มของเย่ฟู่เทียนและจากนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นว่ามันคือนกฟีนิกซ์ก็ปีศาจ คนพูดมีแววตาที่ชั่วร้ายเขากวาดสายว่าศาสตร์ไปที่จีเฟิงเผยให้เห็นถึงความสนใจเขาสามารถบอกได้ทันทีว่ารูปแบบที่แท้จริงของจีเฟิงคือนกศักดิ์สิทธิ์คือนกฟีนิกซ์ ดวงตาของจีเฟิงดูเหมือนจะเป็นประกายด้วยเปลวไฟที่น่ากลัวของเส้นทางใหญ่รัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะเปล่งประกายจากภายในรูม่านตาของเธอเปลวเพลิงแห่งเส้นทางใหญ่บุกเข้ามาในสายตาของอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามมีแสงแปลกๆแปลบเข้ามาในดวงตาที่น่ากลัวเหล่านั้นเขายอมให้เจตจำนงของจีเฟิงรุกรานตัวเขาเองด้วยประกายในดวงตาของเขาดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างจากนั้นเขาก็หัวเราะและพูดว่าช่างเป็นนกฟีนิกซ์ที่เหลือเชื่อจริงๆน่าเสียดายมันจะดีกว่าถ้าเธอไม่มีเจ้านายอยู่แล้ว ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เขาก็เหลือบมองเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆสัตว์อสูรตัวนี้กำลังติดตามคนกลุ่มนี้เธอต้องงอมีเจ้านายอยู่แล้ว ถ้าเธอเป็นนกฟีนิกซ์ที่ไร้ผู้ปกครองเขาสามารถทำให้เธอเชื่องได้ เดินต่อไปอย่าอึดอัดเตือนค่อนข้างเขาอีกฝ่ายพยักหน้ากลุ่มของพวกเขาก้าวหน้าเร็วขึ้นหายไปจากมุมมองของกอลุ่มของเย่ฟู่เทียนในทันที เย่ฟู่เทียนขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ไม่อีกฝ่ายจะไม่ได้ทำอะไรเกินขอบเขตแต่น้ำเสียงของเขาก็ดูไร้สาระอย่างเห็นนอได้ชัด พวกเขามีบุคคลสำคัญในหมู่พวกเขาเขนควรจะเป็นกองกำลังนฤทธิ์ระดับสูงเทพธิดาตรงไหลกล่าวเบาๆเมื่อเย่ฟู่เทียนได้ยินเธอพูดเช่นนี้เขาก็พูดไม่ออกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ากลุ่มคนที่พวกเขาบังเอิญพบเจอบนท้องฟ้าเหนือแคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นพลังระดับมหาอำนาจ เจ้าบอกได้ไหมว่าพวกเขามาจากพลังอะไรจีเฟิงถามเธอไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดเธอไม่พอใจกับแววตาและทัศนคติของงออีกฝ่ายมาก จีเฟิงพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าไปหาเรื่องเลยเทพธิดาตรงไหลกล่าวอย่างอ่อนโยนแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของจักรพรรดิข้าวฟ่างแต่ก็ยังเป็นการดีที่สุดสำหรับพวกเขาที่จะไม่รุกรานมหาอำนาจเพื่อที่จะไม่สร้างศัตรูให้กับเขา จีเฟิงพยักหน้าแม้ว่าเธอจะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เธอก็ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้